อาจารย์วันมูบีนหวันกมาครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลา ร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอ์ ครับผมเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์วันมูบีน ก็ได้พูดถึง คำว่าการถือศีลอดเนี่ยมันคืออะไร นะ แล้วเขาก็พูดถึง ความประเสริฐของเดือนรอมฎอน เพื่ออะไร เพื่อให้เรามีแรงจูงใจอยากจะอยู่ถึงเดือนรอมฎอนให้เรามีแรงจูงใจอยากจะถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ในเมื่อเรามีแรงจูงใจดังกล่าวแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย เรามั่นใจแล้วหรือยังว่า คำว่าถือศีลอด หรือที่เราเคยถือศีลอดมาน่ะ มันถูกต้องแล้วหรือยัง มันสมบูรณ์ไหมมันมีอะไรขาดหรือเปล่า ดังนั้นผม จะขอนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่อง การถือศีลอด มีองค์ประกอบมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างทำอย่างไรถึงจะซอใครบ้างโดนใช้ให้ถือศีลอด ใครที่ไม่ถูกใช้ให้ถือศีลอด นะครับ ประการแรกเลย เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์นนท์มูบีนเนี่ยอธิบายให้เราฟังว่าการถือศีลอดนั้นนักนิติศาสตร์อิสลาม นะอุลามะ เขาบอกว่า มันคือการอัลอิมซากุเมื่อกี้อาจารย์วันมูบีนพูดเป็นภาษามลายูนะแต่ฉันจะพูดเป็นภาษาอาหรับเพิ่มเติมขึ้นไป นะ อัลอิมซากุอานิลมุฟัตติร มันคือการยับยั้งการถือศีลอดเนี่ยคืออะไรคือการยับยั้งคือการอด อานิลมุฟัตติร อดจากสิ่งที่จะทำให้เสีย ศีลอด นะ แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ นะเดี๋ยวเรามาคุยกัน อัลอิมซากุอานิลมุฟัตติร อะลาวะจฮินมัคซูส นะโดยมีรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง มันไม่ใช่แค่ว่าอดเฉยๆ ตั้งแต่ไหนถึงไหนก็ไม่รู้ ต้องทำอะไรบ้างเงื่อนไขคืออะไรบ้างแค่อดเฉยๆหรือเปล่าไม่ใช่อะลาวะจฮินมัคซูสมีรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงนะเดี๋ยวเรามาคุยว่ารูปแบบเจาะจงเนี่ยคืออะไร มินตุลูอิลฟัจรอิลากุรูบิชชัมส์ เริ่มต้นตั้งแต่ตุลูอิลฟัจร แสงฟัจรแสงอรุณขึ้น ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะแสงอรุณขึ้นแปลว่าอะไร เข้าเวลาละหมาดอะไร ละหมาดซุโบฮ์เพราะว่าแสงขึ้นก็เข้าซุโบฮ์แล้ว เริ่มถือศีลอดตั้งแต่แสงอรุณขึ้นอิลากุรูบิชชัมส์ จนกระทั่งถึง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ก็คือจนถึงเวลามักริบเริ่มตั้งแต่อาซานซุโบฮ์เข้ามาต้องอดแล้วไปจนถึงตอนไหนจนถึงอาซานมักริบ นะก็แก้บวชได้ นะ ใครบ้างล่ะที่ต้องถือศีลอด นะ ชูรูตุวูจูบิศซอมีภาษาอาหรับเรียกงี้ชูรูตเงื่อนไขวูจูบิศซอมี ที่จะวาญิบจะต้องถือศีลอดนะแปลว่าอะไร แปลว่าใครบ้างนะ ที่จะถูกสั่งใช้เป็นวาญิบให้ถือศีลอด แปลว่ามีคนหนึ่งที่โดนใช้ให้ถือศีลอด แต่มันก็มีคนบางคนที่ไม่ถูกใช้เหมือนกัน และถ้าเขาไม่บวชเป็นอะไรไหมถ้าเขาไม่ถูกใช้ ก็ไม่เป็นไรเพราะศาสนา ใช้ กับคนบางคน แล้วใครล่ะเรามาดูนะ คนที่ถูกใช้ถือศีลอดเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขครบถ้วนสมบูรณ์ต่อไปนี้หนึ่งเลยคือต้องเป็นอิสลาม ดังนั้นแล้วคนที่ไม่ใช่อิสลามคนพุทธคนคริสต์ มีวาญิบถือศีลอดไหมไม่มี นะหนึ่งต้องเป็นอิสลามก่อนเป็นอิสลามแล้วยังไงต่อสอง อัลบุลูกุ นะ จะถูกใช้ถือศีลอด ก็ต่อเมื่อเขา อัลบุลูกุ มีเด็กผู้ชายเขาเรียก มีน้ำอสุจิไหลออกมา ผู้หญิงมีเฮด หรือถ้ายังไม่มีก็อายุครบ15ปีบริบูรณ์15ปีนับยังไง ตามปฏิทินไหนล่ะ มันก็ต้องตามปฏิทินอิสลามเพราะมันคือหลักนิติศาสตร์อิสลาม พอเรานับอายุเราต้องรู้ด้วยว่าอายุทางฮิจเราะห์เราเท่าไหร่แล้ว อายุทางสากลเราเท่าไหร่นะคนละอันกัน อายุ15ปีบริบูรณ์อัลบุลูก นะ3คนที่จะถูกใช้ ว่าเป็นวาญิบให้ถือศีลอด ก็คืออัลอักลู คนที่มีสติปัญญา นะคนที่มีสติปัญญาที่สมบูรณ์ ใครอ่ะ ที่มีสติปัญญาไม่สมบูรณ์เราต้องยกตัวอย่าง ของตรงข้ามไม่เห็นเราจะได้รู้ว่าใครมีสติปัญญาไม่สมบูรณ์ มันก็มีคือเช่นคนบ้า คนที่ไม่สามารถแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีได้หรือเด็กที่ยังเล็กอยู่เด็กอาจจะ2 ขวบ ยังไม่สามารถแยกได้ว่าอะไรประโยชน์อะไรโทษ ยกตัวอย่างเช่น เราเอาข้าวใส่ถ้วยไว้1ถ้วย แล้วเราเอา อุจจาระใส่ถ้วยไว้อีก1ถ้วย คนที่แยกแยะไม่เป็นเนี่ย บางทีเขาก็จะไปเลือกอุจจาระ เอามาจิ้มเอามากินเล่น นี่คือคนที่สติปัญญาไม่สมบูรณ์ก็ประกอบไปด้วย1คนวิกลจริต2คนที่เป็นเด็กยังไม่สามารถแยกแยะได้ แต่ถ้าอย่างบางล่ะบางกี่ขวบแล้ว สมมติบาง10 ขวบ10 ขวบ แยกแยะออกไหมว่าอะไรมีประโยชน์อะไรมีโทษอันไหนข้าวอันไหนอาหารอันไหนอุจจาระแยกออก อันนี้คือคนมีสติปัญญาสมบูรณ์ถึงแม้จะเป็นเด็กก็ตาม นะ หนึ่งเป็นอิสลามสองบาเล็กสามอาเกนนะภาษาที่เราพูดกันบ่อยๆแล้วก็สี่คน ประการที่สี่ สำหรับคนที่จะถูกใช้เป็นวาญิบให้บวชเนี่ย คือเขาต้องมีอัลกุดเราะห์ อัลกุดเราะตุอะลัสซอมี มีความสามารถอัลกุดเราะห์ มีความสามารถ อะไรอะอัลลัสซอมี สามารถที่จะถือศีลอดได้ ใครอ่ะมีความสามารถที่จะถือศีลอดได้ ประกอบไปด้วย3อย่างหนึ่งมีความสามารถบิสซิฮะ ในด้านสุขภาพ คนแข็งแรงจะต้องวาญิบถือศีลอด แต่ถ้าคนป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายเนี่ย บวชไหวไหม ไม่ไหวแล้วศาสนาก็ไม่วาญิบคนนั้นต้องบวช แต่ทำยังไงให้จ่ายฟิดยาแทนนะจ่ายค่าปรับแทน ป่วยแต่ไม่หวังหายแล้ว จ่ายฟิดยา อันแรกคือความสามารถในเรื่อง สุขภาพ อันที่สองล่ะ บิลอิกอมะความสามารถประการที่สองคือ ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่มุซาเฟร ไม่ใช่มุซาเฟรไม่ใช่ผู้เดินทาง มุซาเฟรในความหมายของนักนิติศาสตร์อิสลามคือใคร คนที่เดินทางไกล จนอนุญาตให้ละหมาดย่อได้ นั่นแหละเขาเรียกคนมุซาเฟร แต่ถ้าคนไปเซเว่นล่ะ ฉันมุซาเฟรฉันเดินทางไปเซเว่นฉันแก้บวชดีกว่าเซเว่นอยู่ไหนเนี่ย เซเว่นอยู่ตรงนี้เลยตึกฉันมาไปหน่อยนึง ขี่จักรยานไป3 นาที อันนี้ไม่ใช่มุซาเฟร ตามหลักนิติศาสตร์อิสลาม นะ หนึ่งกุดรอในเรื่องของสุขภาพสองกุดรอในเรื่องของไม่ใช่มุซาเฟรแล้วก็ข้อที่สามอัลกุดรอก็คือ บิอาดามิลมานิอชะรอันไม่มีข้อห้าม ทางหลักศาสนาที่มาห้ามเรื่องถือศีลอดเช่นอะไร เช่นผู้หญิงที่มีเฮดหรือมีเลือดนิฟาสนะผู้หญิงมีประจำเดือนมีเฮดมีนิฟาสมีเลือดหลังคลอดบุตรเป็นต้น นะสี่ประการที่เรา ทราบมาทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวเราเนี่ย เป็นผู้ที่วาญิบที่จะต้องถือศีลอดแล้วหรือยัง เราเป็นอิสลามไหมใช่เราบาเล็กหรือยังบาเล็กแล้วเราอาเกนไหมอาเกนแล้วแล้วเรามีกุดรอที่จะถือศีลอดไหมสุขภาพดีไหมอ๋อสุขภาพก็ดี ไม่ได้เดินทางแล้วก็ไม่มีเฮดไม่มีนิฟาส แบบนี้เราถูกวาญิบให้ถือศีลอดแล้ว นะ เมื่อเราถูกใช้ให้ถือศีลอด เมื่อเราถูกใช้ให้ถือศีลอดเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้เมื่อเราถือศีลอดเนี่ยถือศีลอดของเราจะใช้ได้หรือไม่ เราก็ต้องมาดูเงื่อนไขอีกมันแยกประเด็นกันนะ อันแรกเนี่ย ใครบ้างจะถูกใช้เรารู้แล้ว นะคนที่มี เงื่อนไขเมื่อกี้4ข้อ แล้วเมื่อมีเงื่อนไขครบ4ข้อแล้วเกิดทำการถือศีลอดขึ้นมาบวชขึ้นมา บวชจะซ้อหรือไม่ เราก็ต้องมาดูต่อ บวชจะซ้อได้ คนคนนั้นจะต้องมีเงื่อนไขต่อไปนี้อีกเหมือนกัน หนึ่งเลยก็คืออัลอิสลาม อ้าวแปลว่าอะไรล่ะก็เมื่อกี้บอกเป็นมุสลิมแล้วต้องบวชอยู่แล้วนี่ บางคนเป็นมุสลิมแล้วกำลังบวชแล้วการเป็นมุสลิมหายไปมีไหม หายไประหว่างวันเขาเรียกว่าคนตกอะไร ตกมุรตัด บวชของเขาก็จะไม่ซอ เนี่ยเงื่อนไขที่จะทำให้ซอ หนึ่งต้องเป็นอิสลาม บวชถึงจะซอสองอัลลักลู สติปัญญาที่สมบูรณ์อ้าวเมื่อกี้ล่ะเหมือนกัน แต่ถ้าบวชไปแล้วตอนเช้ายังมีสติปัญญาดีอยู่ อยู่ดีๆตอนบ่ายไปเจอเรื่องเครียดมาตกใจเป็นบ้าเสียสติไปเลย นะ เสียสติไปเลย อย่างนี้นะการถือศีลอดก็จะไม่ซอถ้าเกิดว่าสติยังไม่กลับคืนมาก่อนแก้บวช แต่ถ้ากลับคืนมาก่อนแก้บวชเป็นอะไรไหมก็ให้บวชต่อไปบวชใช้ได้ นี่คือเงื่อนไขจะทำให้ซอหนึ่งเป็นอิสลามสอง สติปัญญายังอยู่ดี สามคืออะไร คือการปราศจากเฮดและนิฟาสก็ยกตัวอย่างเลยผู้หญิงที่มีเฮดและนิฟาส บางคนเขามาเฮดตอนบ่ายสามบวชมาตั้งแต่เช้าแล้ว จนมาถึงบ่ายสามมีเฮด ถามว่าบวชวันนั้นซ้อไหม บวชวันนั้นก็ไม่ซ้อแล้วทำไงก็ต้องไปกอดอใช้ทีหลังอ้าวแล้วผลบุญได้หรือเปล่า อินชาอัลลอฮ์ได้ผลบุญอัลลอฮ์อัลลอฮ์มานุรอฮีม อัลลอฮ์ตาลาผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีเสมอ นะ แล้วทำยังไงล่ะผู้หญิงมีเฮดเมื่อกี้ยกตัวอย่างเลยที่ยกตัวอย่างมาก็ให้อิมซากไปเรื่อยๆอิมซากว่าอะไรอดสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าตัวเองจะมีเฮดไหลออกมาแล้ว 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นมันใกล้จะแก้บวชแล้ว ส่งเสริมนะส่งเสริมให้ทำการอดต่อเนื่องไปจนกระทั่งแก้บวชค่อยกินข้าว ค่อยกินข้าวได้ นะ อันนี้คือสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมในเรื่องผู้หญิงมีเฮดในกรณีแบบนี้ นะ ข้อที่4เงื่อนไขที่จะทำให้ซอบวช ทำให้บวชที่บวชไปเนี่ยมันซอได้ข้อ4ก็คือ อุบูลุลวักติลิสซอมี ต้องเข้าเวลาบวชแล้ว เข้าเวลาบวชแปลว่าอะไรไม่ใช่เวลาที่ศาสนาห้าม ศาสนาห้ามบวชตอนไหนบ้างอ่ะ เช่นวันอีดฟิตรี นะวันอีดอัฎฮา อีดสองอีดเนี่ยนะหรือวันอื่นๆอันนี้คือเงื่อนไขที่จะทำให้บวชนั้นซอ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราไปบวชวันอีดฟิตรีแหมคนอื่นเขา แก้บวชกันหมดแล้ววันอีด บวชครบแล้วสมมติ ออกบวชที่เขาเรียกออกอีด มาละหมาดสุเหร่ากันเรียบร้อยเลยไอเรานึกอยากจะบวชให้เต็ม30สมมติปีนั้นมีแค่29เสียดายโหอยากได้อีกวันหนึ่ง บวชต่อเลยคนเดียววันอีดเลย ตัวบวชนะมี เขาบวชขึ้นมามีตัวบวชแล้วแต่บวชนั้นไม่ซอเพราะว่าไม่ใช่เวลา ที่จะให้ทำการบวชได้ นะอันนี้คือเงื่อนไขที่ทำให้บวชของคนหนึ่งนั้น ซอหรือว่าใช้ได้ นะ ต่อมา เรารู้แล้วใครโดนใช้ให้บวช แล้วก็ใครที่จะบวชได้ จนถึงมันจะซอนะเงื่อนไขที่จะทำให้บวชซอทีนี้เราต้องมาดูว่าการถือศีลอดเนี่ย จะเรียกว่าถือศีลอดได้ต้องทำอย่างไรบ้างตัวถือศีลอดนะตัวถือศีลอดมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมันถูกสร้างมาจากอะไรบ้างถึงจะกลายเป็นคำว่าถือศีลอดนะ ภาษาอาหรับเขาเรียกอัรกานุสซอมีรุกลการถือศีลอดรุกลองค์ประกอบการถือศีลอดมีองค์ประกอบด้วยกัน2ข้อเท่านั้นเอง2ข้อเลยง่ายๆหนึ่งก็คืออันนียะต้องมีการเนียด นะ ต้องมีการเนียด แล้วเนียดตอนไหนเนียดยังไง เนียดในตอนกลางคืนก่อนที่จะเริ่มทำการบวช หากว่าบวชนั้นเป็นบวชวาญิบเช่นบวชรอมฎอน บวชรอมฎอนเนี่ยเป็นวาญิบใช่ปะใช่ฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรอฟัลยะซุมกุรอานสั่งใช้เป็นวาญิบ ใครที่ถึงเดือนรอมฎอนจงบวชเป็นวาญิบ นะต้อง เนียดในตอนกลางคืนกลางคืนตั้งแต่ไหนอ่ะก็ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปจนกระทั่งก่อนซูโบฮ์ เนี่ยตั้งแต่มักริบถึงก่อนซูโบฮ์เนี่ยนี่คือเวลาที่จะเนียดได้ สำหรับบวชที่เป็นวาญิบแต่ถ้าบวชที่เป็นซุนนะห์ล่ะบวชที่เป็นสุนัต บางทีแล้ว เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆ ตื่นขึ้นมาตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่มันเป็นการเสียบวช เราก็นึกว่าวันนี้เราบวชดีกว่าบวชสุนนะ ในกรณีอย่างนี้ถ้าบวชสุนนะ ก็สามารถเนียดก่อนที่จะถึงเวลาละหมาดซุรีได้ ศาสนาอนุโลมถ้าเป็นบวชสุนัตนะ แต่ถ้าบวชวาญิบเป็นไงต้องเนียดตอนกลางคืนนะเนียดตอนกลางคืน พอเรามาคุยเรื่องเนียดตอนกลางคืนนะตามมัซฮับชาฟีของเราทำยังไงอ่ะ ก็ต้องเนียดว่าข้าพเจ้าถือศีลอดในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นที่จะถึงเนี่ย ไอตอนซุโบฮ์ที่จะถึงเนี่ยเป็นฟัรดูเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นฟัรดูเหนือข้าพเจ้าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานี่คือการเนียดถือศีลอดเราก็จะต้องเนียดกันทุกๆวัน อ้าว แต่ถ้าฉันเป็นคนขี้ลืมล่ะ ฉันกลัวว่ามีวันหนึ่งฉันลืมเนียดไปอ่ะ ทำยังไงดี ศาสนาก็อนุโลมให้นะนักวิชาการอนุโลมให้ ถึงแม้เราจะเป็นมัซฮับชาฟีก็อนุโลมให้เราทำการเนียดบวช ตั้งแต่ต้นเดือน โดยใช้คำว่าข้าพเจ้าตั้งใจถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตลอดทั้งเดือน ตลอดทั้งเดือนเป็นฟัรดูเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา ดังนั้นวันใดวันหนึ่งที่เราลืมที่จะเนียดไป นะเช่น วันที่7ดันลืมเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรทีแรกเนียดรวมเผื่อเอาไว้แล้ว เผื่อเอาไว้แล้วนะนักวิชาการก็ มีทางออกให้เราแบบนี้นะนี่คือรูกลข้อที่หนึ่งว่าเราจะทำบวชขึ้นมาจะถือศีลอดขึ้นมาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างหนึ่งต้องมีเนียดเพราะถ้าไม่มีเนียดแต่เราอดข้าวเราอดทุกอย่างเลยที่คนบวชเขาทำกันแต่ไม่มีเนียดเลย อิบาดะห์มันไม่ใช่อิบาดะห์หากว่าไม่มีเนียด มันเรียกว่าอดข้าวเฉยๆ มันเรียกแค่ว่าอดข้าวอดน้ำอดร่วมประเวณีเฉยๆเลย มันไม่ได้เรียกว่าบวชถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนียด นะเหมือนละหมาดที่เราไม่มีเนียดเลยอยู่ดีๆก็มายกมือขึ้นกอดอกนะเขาเรียกออกกำลังกายเขาไม่ได้เรียกละหมาด ถ้าไม่มีเนียด ใช่ไหมมันเขาเรียกก้มก้มก้มเงยเงยแค่นั้นเอง อิบาดะห์ต้องมีเนียด นะ ดังนั้นแล้วรุกลข้อแรกของการบวชก็คือหนึ่งอันนียะห์ต้องมีเนียด สองละอะไรมันมีแค่สองข้อ สองก็คือ อัลอิมซากุอานิลมุฟติรอต นะคือการยับยั้งจากสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด นะ แล้วอะไรล่ะสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดเกิดคำถามต่อมาสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดมีอยู่ด้วยกัน8ประการ หนึ่งก็คือการนำสิ่งหนึ่งที่เป็นสสาร นะวัตถุหรือสสารอะไรก็แล้วแต่ เข้าไปในโพรงเปิด ทางธรรมชาติของร่างกายมีอะไรบ้างโพรงเปิดทางธรรมชาติของร่างกาย คอลำคอ หูจมูก ทวาร นี่ เหล่านี้คือโพรงเปิดตามธรรมชาติของร่างกาย ดังนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่นอะไรเอาสสารเข้าไปในลำคอเช่นการกินอาหารไงอาหารเข้าไปตรงไหนลำคอดื่มน้ำเข้าไปตรงไหนลำคอทำให้เสียบวช นะจมูกล่ะสูดน้ำเข้าจมูกแล้วมันดันเข้าเลยโพรงจมูกเข้าไปโพรงจมูกอยู่ไหนอ่ะคือกระดูกอันแข็งๆตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่ใช่โพรงจมูกโพรงอยู่ตรงนี้ ดังนั้นแล้วแค่ขี้มูกเสียบวชว่า ไม่เสียเพราะมันยังไม่เข้าโพรง นะ แล้วก็น่าจะไม่มีใครสามารถเอานิ้วเข้าไปในโพรงได้นะเพราะนิ้วมันใหญ่กว่าโพรง นะแต่สิ่งอื่นมันอาจจะเข้าได้เช่นคอตตอนบัด นะหรือการสูดน้ำเข้าไปเนี่ยมันสามารถทะลุเข้าโพรงจมูกได้แบบนั้นเสียบวช โพรงจมูกหรือว่าหูหรือว่าทวารจะสวนทวารจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับคนที่ป่วยหรืออะไรที่หมอเขาจะทำการรักษาแบบนั้นเสียบวชนะหนึ่งห้ามนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสสารเข้าไปทางโพรงเปิด ที่เปิดโดยธรรมชาติ ดังนั้นแล้วเมื่อพูดว่าโพรงเปิดโดยธรรมชาติอะไรที่มันไม่ได้เปิดโดยธรรมชาติล่ะเช่นผิวหนังไง เดือนเนี่ยมันไม่ใช่เดือนเนี่ยช่วงเนี่ยมันมีการระบาดระลอกใหม่ใช่ไหม แล้วทีนี้ มันมีวัคซีนมาแต่หมอดันนัดฉีดตอน 10 โมงเช้าเดือนบวชเลย แล้วเราจะไปฉีดเนี่ยจะเสียบวชหรือเปล่า นะ วัคซีนมันคือสสารอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันเข้าทางทวารเปิดโดยธรรมชาติไหม เปล่ามันเข้าทางผิวหนังดังนั้นแล้วการฉีดวัคซีน ศาสนาอนุญาตให้ฉีดได้ นะไม่เสียบวชนะเป็นต้น นะ สองอะไรสิ่งที่ทำให้เสียบวช การร่วมประเวณีกัน ระหว่างสามีภรรยา นะ ถึงแม้จะไม่มีการหลั่งน้ำอสุจิออกมาก็ตามนี่ข้อที่สอง ไม่ลองอธิบายเพิ่มสาม ผู้ชายที่ ตั้งใจทำให้น้ำอสุจิไหลออกมานะไม่ว่าจะโดยการเล้าโลมภรรยา หรือด้วยวิธีอื่นด้วยมือด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เจตนาทำให้อสุจิไหลออกมา โดยรู้ว่าการทำแบบนี้เสียบวชเนี่ยนั่นแหละ เป็นการทำให้เสียบวชนะ นี่คือข้อที่สามเจตนาทำให้อสุจิไหล สี่ล่ะเจตนาอาเจียน แต่ถ้าอาเจียนโดยไม่เจตนาล่ะอยู่ดีๆเดินผ่านกองขยะโอ้เหม็นมาก อาเจียนพุ่งออกมาเลยโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรเพราะไม่เจตนา5กับ6ก็อยู่ในผู้หญิงเกี่ยวกับเลือดมีเฮดมีนิฟาส5กับ6มีเฮดมีนิฟาส7เป็นบ้าวิกลจริตที่คุยกันไปข้างต้นเมื่อกี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าการวิตกจริตแบบนี้หายก่อนจะแก้บวชนะ บวชวันนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะในทัศนะหนึ่งของอุลามะ แล้วก็ข้อ8สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เสียบวชคืออัรริดดะการตกมุรตัดนะอย่างที่เราคุยกันไปข้างต้นว่าเราต้องมีอิสลามตั้งแต่ต้นยันจบตอนที่บวชในวันนั้นไม่งั้นการบวชก็จะเสียไป นะเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ ว่า เราจะบวชอย่างไรจะทำอย่างไรให้ไม่เสียบวชใครบ้างที่ถูกใช้ให้บวชดังนั้นแล้วผมขอสรุปว่าณตอนนี้เราพอที่จะรู้แล้ว ว่าการบวชที่ถูกต้องนั้นบวชอย่างไรนะ ดังนั้นต่อไปเนี่ยผมก็จะขอมอบให้กับอาจารย์อาริฟรามบุตรพูดต่อไปเลยว่าในเมื่อเราบวชเป็นแล้ว ถึงเดือนรอมฎอนบวชเป็นแล้วแต่เดือนรอมฎอนเนี่ยอย่าลืมว่ามันไม่ได้มีแค่บวชอย่างเดียวที่เราจะทำกันในเดือนนั้นนะ มันมีอามันอย่างอื่นอีกมากมายเดือนรอมฎอนมันเป็นโอกาสแห่งการตักตวงความดีมันมีอามันอีกมากมายจะทำอย่างไรให้รอมฎอนมันสวยงามขึ้น นะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์อาริฟครับ